สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับผ้าแพรใน Room Service News นะคะ ผ่านการจัดรายการจาก True V Room นั่นเองค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันในช่วงนี้กับข่าวแรกที่ต้องบอกว่าดูจะเป็นกรณีพิพาทใหญ่โต แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงยังไงนะคะสำหรับครอบครัวของคุณเสกโลโซนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านฝั่งคุณภรรยาของคุณกานต์เนี่ยออกมาโพสต์ถึงลูกชายแล้วก็น้องกวางนะคะ รวมไปถึงเธอยังมีแบบว่าข้อความฝากไปถึงผีบ้าและกรามหัก อ้าวยังไงจะเป็นใครอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เป็นประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะยังเคลียร์ไม่ลงตัวสักทีนะคะสำหรับเรื่องราวในครอบครัวสุขพิมายค่ะ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ โดยตัวเรื่องเนี่ยจากการที่ว่ามีการออกมาฉะกับแฟนสาวของลูกชายคนโตอย่างคุณเสือเศรษฐการ ปมขโมยเงิน ยี่สิบ ล้านค่ะ จนเกิดการโต้กันไปมา ลุกลามไปถึงปัญหาในครอบครัวระหว่างลูกๆนะคะ อย่างเสือแล้วก็กวาง และก็แม่อย่างคุณการวิภากรก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่อย่างที่บอกว่าดูท่าจะไม่จบง่ายๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายลูกชายอย่างคุณเสือค่ะได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้น ที่จะพาแม่นั้นไปตรวจสุขภาพจิต แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นอีก ล่าสุดค่ะ ฝั่งคุณการผู้เป็นแม่ได้ออกมาโพสต์ภาพควงสามีอย่างคุณเสกโลโซนั้นไปเที่ยวพักผ่อน พร้อมกับโพสต์ข้อความโต้สิ่งที่ลูกชายโพสต์ก่อนหน้านี้เป็นข้อๆเลย ซึ่งคุณการนะคะได้โพสต์เอาไว้ว่าอากาศบริสุทธิ์สำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคบ้า อันที่จริงกวางและเสือรวมถึง อ่ะ อันนี้เธอขออ่านตามที่เธอพิมพ์เลยแล้วกันนะคะ รวมถึงอีขี้ข้าฝันสลาย ควรต้องตากแดดและอยู่กับภูเขาและท้องฟ้าบ้างนะลูก คนบ้าจะไม่รู้ตัวหรอกว่าบ้า เช่นเด็กๆทั้งสามนี้ เสือแม่ว่าเสือต้องบำบัดอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะความเป็นตัวเองของลูกหายไปหมดแล้ว ลูกไม่รู้ตัว แค่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เท่านี้ก็ผิดปกติแล้ว และที่มากกว่านั้นลูกควรเข้าวัดสนทนาธรรมกับพระบ้างนะคะ ก่อนที่จะเห็นผิดเป็นชอบไปมากกว่านี้ เพราะพ่อแม่คงสอนไม่ได้แล้ว ต้องรบกวนพระช่วยขัดเกลาจิตใจให้สูงขึ้น อะไรควรไม่ควร เพราะลูกๆทั้งสองยังไม่เคยรับการสั่งสอนขัดเกลาจิตใจให้สงบ สะอาดบริสุทธิ์ ร้องศาลว่าให้แม่ต้องห่างกี่เมตรอะไรไม่รู้ไร้สาระ และสั่งตรวจสุขภาพจิตออกสื่อโครมโครม แล้วมาประกาศย้อนแย้งกันนะ ในตัวเสือกวางเอง แล้วเธอก็มีแบบดอกจันไว้นะคะ เขียนไว้ว่าลูกที่เกลียดพ่อแม่จะยัดเยียดนรกให้พ่อแม่ ดีที่มันเปิดเผยมาไว เพราะถ้าช้ากว่านี้อาจจะสร้างสถานการณ์ว่าพ่อแม่เป็นบ้า แล้วเอาไปทิ้งไว้ให้อยู่ในโรงพยาบาลบ้า จะได้เสวยสุขในสมบัติมากมายที่พ่อแม่หาไว้ให้ หรือไม่ก็บ้านบางแค และที่สำคัญฝาก ถึงอีฝันสลายและอีกรามหักด้วยนะ ว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ เธอก็พิมพ์ อันนี้แอบแอบหยาบคายนิดนึงขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ เธอบอกว่าลูกฉันไม่ได้พิมพ์แบบนี้ และตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ใช่ลายมือลูกๆฉัน และพวกเธอกำลังทำลายครอบครัวฉัน ทำให้ลูกๆฉันอาจต้องถึงขั้นลำบากจริงๆ เพราะฉันจะฟ้องยึดทุกอย่างคืนมา พรบครอบครัวเนรคุณ ช่วยไม่ได้ เพราะถ้าลูกๆมันจะโง่ขนาดนี้ ฉันก็ไม่รอให้ทุกอย่างที่ฉันหามาต้องชิบหายแน่ๆ ใครจะด่ายังไงก็เรื่องของพวกคุณ อ่ะ ใช้คำว่าพวกคุณละกัน ท่ามกลางชาวโซเชียลนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ดุเดือดมากจริงๆ ใครอยากรู้เวอร์ชั่นแบบที่ไม่เซ็นเซอร์ ไม่เซ็นเซอร์คำหยาบคายจะเป็นยังไงนะคะ ลองไปหาอ่านเอาในโพสต์ของคุณกานต์ได้ ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวนั้นจะจบลงอย่างไร อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปก็แล้วกัน มาที่เรื่องราวน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับคุณเท่ง เถิดเทิงนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งออกมานะคะ กับโปรเจกต์ที่จะเอาสิ่งของของดารามาประมูล เพื่อเอาเงินไปบริจาคเป็นการกุศลค่ะ ปรากฏว่าคุณเท่งนะคะ ได้ทำยอดประมูลไปถึง หนึ่งแสน บาท งานนี้เจ้าตัวบอกว่าประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคนที่ประมูลไปนะคะ สมทบเงินให้อีก หนึ่งแสน ด้วย จากกรณีที่คุณแจ็คแฟนฉันทำโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาค่ะ โดยจะไปขอสิ่งของจากดาราศิลปินเนี่ยมาเปิดประมูล แล้วเงินที่ได้นะคะ ก็จะนำไปทำบุญ เมื่อถึงคิวของซุปตาตลกเท่ง เถิดเทิงค่ะ ก็เลยได้มอบของที่เคยใช้ทำมาหากินไปร่วมประมูล นั่นก็คือปี๊บนะคะ ที่ใช้สำหรับอบไก่ แถมยังตั้งเงื่อนไขไว้ด้วยว่าใครที่ประมูลปี๊บในราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ย จะไปอบไก่ให้ทานถึงที่บ้านเลย ปรากฏค่ะว่ามีคนมาร่วมประมูลกันเยอะ แม้แต่พี่น้องสปป.ลาว ซึ่งคุณเท่งนะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยยังไปที่ลาวลำบาก เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่หากว่าคลี่คลายแล้วก็จะไปเที่ยวหาแฟนคลับแน่นอนค่ะ ล่าสุดค่ะ เผยโฉมผู้ที่ประมูลปีไปในราคา หนึ่งแสน บาทนะคะ โดยคุณเท่งก็นัดกันว่าจะไปทำไก่อบให้ที่บ้านเขา ตัวคุณเท่งเองก็เดินทางไปตลาดค่ะ หาซื้อไก่ด้วยตัวเองแล้วก็นำมาหมักทิ้งไว้ เมื่อถึงเวลานัดในช่วงเย็นก็เดินทางไปที่บ้านของผู้ประมูล แล้วก็ได้พบกับแม่เจียงนะคะ เจ้าของเงิน หนึ่งแสน บาท ยอมรับเลยว่าอยากจะช่วยทำบุญ ซึ่งคุณเท่งก็บอกว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อโลงศพถวายวัด อีกส่วนก็จะนำไปไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ กระทั่งถึงเวลามอบเงินนะคะ แม่เจียงนั้นมอบเงินให้กับคุณเท่งจำนวน สองแสน บาทค่ะ คุณเท่งก็เลยเอ่ยปากชมนะคะ ว่าคนรวยอยู่แล้วเนี่ยก็รวยยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือรวยน้ำใจ ขอให้ผลบุญช่วยหนุนนำให้เจริญยิ่งขึ้นไปอีก และสุขภาพแข็งแรง พร้อมแซวด้วยนะคะว่ามีที่ไหนประมูลปี๊บ หนึ่งแสน มาที่บ้านให้อีก หนึ่งแสน หลังจากนั้นค่ะก็ลงมืออบไก่ให้ทุกคนนั้นได้รับประทานกัน ซึ่งทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าอร่อยมาก ด้านคุณเท่งเองก็ซึ้งใจนะคะ ไม่คิดว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นนี้ จะมีคนใจบุญแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นั้นหายากมากๆค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอีกคนละกันค่ะ มาที่อัปเดตอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นภาพไปแล้ว จากอาการที่เธอป่วยอยู่ขณะนี้นะคะ อัปเดตกันว่าตอนนี้ร่างกายของเธอเป็นยังไงบ้างค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ต่างคิดถึงคุณหญิงแมงมุมนะคะ หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล ผู้จัดละครคนเก่งค่ะ ที่ต้องพักรักษาตัวจากอาการป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ และโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง ทำให้การรักษาโดยรวมนั้นเป็นไปได้ยากค่ะ ต้องนั่งรถเข็นช่วยพยุงร่างกายอยู่ตลอดเวลา โชคดีที่มีคู่แท้อยู่ข้างกายนะคะ นั่นก็คือคุณพัชระ หรือว่านายพลดอลล่าร์ สามีที่คอยดูแลอยู่ไม่เคยห่าง ล่าสุดค่ะ ทาง Instagram ของคุณหญิงแมงมุมนะคะ ก็เผยภาพที่น่ายินดีอย่างมาก โดยคุณหญิงแมงมุมสามารถนั่งด้วยตัวเองได้แล้ว เป็นภาพที่อบอุ่นของครอบครัว ที่เปลี่ยนบรรยากาศไปแคมปิ้งนอกบ้าน โดยระบุแคปชั่นเอาไว้ค่ะว่านั่งเองได้แล้ว ยิปปี้ ทั้งนี้นะคะ ชาวเน็ตและเหล่าดาราในวงการบันเทิงเนี่ย ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ ขอให้คุณหญิงแมงมุมหายไวๆ พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับคุณหญิงแมงมุมและนายพลดอลลาร์ รวมถึงสวัสดีปีใหม่ ขอให้เป็นปีที่ดีของทั้งคู่ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณหญิงแมงมุมหายไวๆค่ะ มาที่อีกหนึ่งเรื่องราวของคนมือบอนกันบ้างนะคะ คนมือบอนนี่เราเห็นได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าเราจะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ บางคนก็ไปขีดเขียนสลักหินไว้บ้าง ไม่แค่เฉพาะในเมืองไทยนะคะ บางทีไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ไปเจอลายมือภาษาไทยเขียนเอาไว้ในสถานที่ท่องเที่ยวของเขา ซึ่งจริงๆแล้วไม่น่ารักเลย อย่างล่าสุดนะคะ คนที่เจอกับตัวเลยคือคุณสงกรานต์นั่นเองตั้งใจทำสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมขึ้นมา ก็หนีไม่พ้นคนมือบอนจนได้ค่ะ ตั้งใจทำสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมขึ้นมานะคะ เพื่อให้คนที่เดินทางมาเที่ยวที่เขาใหญ่เนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมโปรดกันแบบเต็มที่ แต่เมื่อมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ นักธุรกิจหนุ่มชื่อดังสงกรานต์เตชะณรงค์เลยต้องขอลุกขึ้นมาจัดการขั้นเด็ดขาดสักหน่อย โดยเจ้าตัวนะคะได้ใช้พื้นที่บน Instagram Story ค่ะ โพสต์ประกาศตามหาบุคคลมือบอนที่ใช้สีนั้นขีดเขียนพื้นที่บริเวณรอบข้างของสนาม เป็นข้อความภาษาอังกฤษขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายให้กับสถานที่ดังกล่าวแล้ว แต่ก็ยังทำให้ทัศนียภาพโดยรวมของพื้นที่เนี่ยดูไม่น่ามองด้วย นอกจากคุณสงกรานต์จะนำเอาภาพถ่ายความเสียหายที่เกิดขึ้นมาโพสต์ให้ได้ชมกันแล้วนะคะ งานนี้เจ้าตัวก็ยังได้แนบข้อความฝากไปถึงบุคคลมือบอน โดยการแนะนำให้รีบออกมาแสดงตัวค่ะ คุณสงกรานต์บอกเอาไว้ค่ะว่าน้องที่ทำแบบนี้รอบสนามรีบมามอบตัวนะครับ เห็นอยู่ในกล้องวงจรปิด เห็นอยู่นะครับว่าเป็นใคร รีบมาหามาคุยกันดีๆ อย่าให้ต้องไปตามนะครับเดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิดกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พื้นที่ที่คุณจะสามารถไปขีดเขียนหรือว่าไปสร้างสรรค์แบบว่ากราฟฟิตี้ใดๆได้เนี่ย อย่าไปทำเลยดีกว่านะคะ มาที่เรื่องราวน่ายินดีของคู่นี้กันบ้างค่ะ โพสต์ครบรอบแต่งงาน เขาอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเลย แล้วก็เป็นคู่สร้างคู่สมจริงๆ สำหรับคุณกบ สุวนันท์และก็คุณบรูคค่ะ นานๆจะโพสต์รูปคู่หวานๆลง Instagram นะคะ สำหรับคุณแม่ลูกสองกบ สุวนันท์นอกจากจะมีโอกาสพิเศษแบบนี้ที่ล่าสุดก็ได้เห็นคุณกบโพสต์ภาพคู่สามีสุดที่รัก คุณบรูคดนุพรลง Instagram ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบสาม ปี โดยคุณกบนะคะ นอกจากจะโพสต์รูปคู่น่ารักน่ารักแล้ว ก็ยังได้เขียนแคปชั่นขอบคุณแล้วก็บอกรักสามีไว้ด้วย แถมเผยโมเมนต์หวานๆที่คุณกบบอกว่าจัดเรียบร้อยให้แล้วตั้งแต่เช้าทั้งของขวัญและจุ๊บไปหนึ่งฟอด Happy thirteenth Anniversary นะคะ ขอบคุณพี่บรูคที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างและมีแต่สิ่งดีๆให้เสมอ ขอบคุณที่รักกันตลอดมาและทำตามสัญญาตลอด รักหนูกับลูกให้มากๆนะคะ Hashtag นี่ไม่ใช่คำสั่งแต่อย่างใด รักพี่บรูคที่สุดนะคะ Happy Anniversary ปลอวันนี้ต้องทำงานแต่ของขวัญกับจุ๊บหนึ่งฟอดจัดส่งเรียบร้อยแต่เช้าแล้วครับ ซึ่งแฟนๆนะคะ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ Happy Anniversary กับความรักของคุณกบแล้วก็คุณบรูคที่มั่นคงจนมาถึงวันนี้ด้วยค่ะ